เมื่อวานผมสัมภาษณ์และพูดชัดเจนในจุดยืนทั้งหมดของรัฐไทยนะครับของรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้มอบให้อย่างน้อยให้ท่านไปให้กำลังใจแล้วก็ไป ยืนยัน จุดยืนของเรานะครับแล้วก็พยายามไปสำรวจสภาพปัญหาและความต้องการแล้วก็ประเด็นที่เป็นปัญหาเพื่อจะนำกลับมาพูดคุยกันในรายละเอียดและแก้ไขปัญหา ตอนนี้ผมกำลังคุยกับทุกส่วนอยู่ให้ให้ได้ข้อเท็จจริงจริงๆ เมื่อวันหยุดที่ผ่านมา ผมก็ได้เรียกแม่ทัพภาคสี่ท่านมาพบแล้วก็ได้พูดคุยกันสอง สองต่อสองนะครับในการคุยปัญหาทั้งหมดแล้วก็ได้เรียกผู้บัญชาการภูธรภาคเก้ามาแล้วก็ได้คุยกัน ผมเองก็จะมีแผนจริงๆขณะนี้เอ่อ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมันไม่ใช่มาเที่ยวพูดต่อหน้าธารกำนันว่าจะทำอย่างนี้แต่แน่นอนความห่วงใยของประชาชนก็ดูผลที่มันจะเกิดขึ้นแต่ขอให้ให้เวลาสักหน่อย เพราะว่าหลายเรื่องที่เราวางอยู่ตรงนี้เรายังพูดไม่ได้นะครับแต่ผมก็ทำอะไรคืบหน้าไปพอควรแล้วไม่ว่าจะพบกับผู้ อำนวยความสะดวกจากมาเลเซียที่ท่านอันวามอบมาหรือกำลังประสานงานเข้าไปที่ที่หลายๆส่วน ซึ่งพูดไปบางทีมันก็จะไปกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐได้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเราไม่ได้ปรารถนาแบบนั้นแต่ว่าบางทีพูดกันไปแล้วมันบานไปมันกลายเป็นบานไปจากข้อเท็จจริงแล้วสร้างปัญหา ก็ผมคิดว่า ภายในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยจะได้เห็นว่าเราสรุปแนวคิดต่างๆแล้วก็เข้าไปมีการดำเนินการยังไงได้เพราะจากนี้ไปผมก็วางไปจนถึงสิ้นเดือนกับต้นเดือนหน้าเพราะว่ามีกระบวนการในการแก้ไขปัญหาอยู่ ก็ยังไม่มีอะไรที่ว่านะครับแล้วก็ ขณะนี้ ภายใต้กฎหมายที่มีอยู่เนี่ย ดูแลได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะปรับเปลี่ยนยังไงหรือจะแก้ไขในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ดีต้องมีกลไกมีกฎหมายที่ให้ความมั่นใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน นะครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย
แล้วการดูแลความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ขณะเนี้ยมีการเน้นย้ำมากขึ้นไหมครับเพราะว่าเสี่ยงชีวิตจริงๆในในตอนเนี้ยปฏิบัติหน้าที่
แล้วเราเน้นย้ำอยู่แล้วครับแล้วขณะนี้เราให้ผู้บังคับบัญชาไปให้ความมั่นใจนะครับแล้วก็ที่บอกว่าให้ทำงานเชิงรุกเนี่ยไม่ใช่ออกไปสู้รบกับเขาหรือไปเข็นฆ่าเขาสิ่งที่เราให้ทำงานเชิงรุกก็คือไม่ใช่นั่งอยู่ในที่ตั้ง ก็ต้องตรวจตราด่านอะไรต่างๆให้มากเข้มข้นขึ้นไม่ให้มีการเคลื่อนไหวอาวุธสงครามหรืออะไรต่างๆได้ง่ายดายแล้วก็จัดกำลังนะครับเข้าไปดูแล หน่วยทหารหน่วยพี่น้องประชาชนในเช่นชาวพุทธหรืออะไรต่างๆหรือชาวมุสลิมที่เปราะบางก็ตามเนี่ยก็จัดกำลังเข้าไปคุ้มครองดูแลก็คือผมให้เขาออกจากที่ตั้งแล้วก็พยายามที่จะเคลื่อนไหวให้มากขึ้นไม่ไม่อยู่กับที่แล้วหย่อนยานซึ่งทุกฝ่ายก็เห็นชอบได้ตั้งแต่วันแรกที่ได้คุยกับทางท่านผู้บัญชาการทหารบก และผู้บัญชาการตำรวจเราก็ชัดเจนแล้วว่าให้เปิด operation ออกไปดำเนินการเชิงรุกไม่ใช่อยู่กับที่แล้วก็ต้องลด ขณะนี้สิ่งสำคัญอันหนึ่งคือต้องลดความรุนแรงที่ใช้ได้อย่างเต็มที่เดี๋ยวออกจากนี้ผมก็จะต้องไปพบจุฬาราชมนตรีนะครับ
ขอถามเรื่องหนึงครับล่าสุดที่มันมีกรณีว่าผู้ว่าอำนาจเจริญทำหนังสือถึงปลัดมหาดไทยว่าถูก
โอ้นี่หลายเรื่องเหลือเกิน เอาเอาเอาแค่นี้พอนะอันนั้นเขาพูดกันเยอะนะ